โอ้ได้ปาใหญาใปญ่าาได้กระปูพร้อมอยู่กลางป่ากลางลงคือเก้านี่ได้ปลาโตญนโอ้โหได้ปลาดุกสองตัวปลากลางสองตัวและกระปูสองตัวนี กอกินอยู่พี่น้องเลยนี่ผลงานนี่ชาวในลงไปสะปลาอยู่ทงหน้าพี่น้องฟุน้นอยู่ฟุนฟ้นฟุ้นได้มาแล้วก็สีเฮ็ดกินแบบนี้ต้มเมาแบบนี้แซ <c oughs> ่บเซ็บมือนี้ได้อาหารแรงแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บเซ็บเลยมือนี่ <c oughs> อตอนนี้ก็อยู่กลางภูเขาพี่น้องเลยเป็นป่าดุกธรรมชาติ